คู่นี่ โอ้สิ้นเดือน เอาอีกย่าย เอามาให้คุณครูค่ะ เพราะว่านักเรียนก็จะใกล้จะปิดเทอมแล้วว่าโรงเรียนนี้เขาให้สิบแผง
ถ่ายลูกขอบคุณค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะวันนี้พี่น้อง ไปทำบุญจะเอาไข่ไปแจกจะเอาไปโรงเรียนนั่นโรงเรียนนี่ ไปซีโรงเรียน
จ้า ก็ย่างเท่านั้นแหละค่ะก็คือไปแจกเพราะว่า
ไปซีโรงเรียนแล้วก็สิไปแจก
หมวดแท่บ้านเขาเจ้าก็มาเอาไปก่อนแล้ว
พวกให้บ้านเพิ่นก็มาเอาไปแล้วเนาะเพราะว่าได้ลุยลงเฟซหมู่บ้านนี้เขาเจ้าก็มาเอาอยู่นะคะสิบ่ทันได้เบิด แจกไปจะเบิด เอาไปจักแผง ไปสี่สิบเพราะว่าสี่โรงเรียน
สี่สิบแผง
โรงเรียนละสิบแผง เอาไปให้ครูเพิ่นเฮ็ดอาหารกลางวันเลี้ยงเล็กน้อย
ก็น่าจะเบิดอยู่แล้วค่ะพี่น้อง จ้า
เพิ่นทำบุญมาพวก เอฟ ซี เพิ่นทำบุญมาเขาก็ไปทำบุญต่อ
พ่อบ่น่ะ จับ นี่ มันหลอก เศร้าแปด เอาอยู่ข้างบน
แม่แม่มาอยู่โดนเลยมือที่แม่ตีไปอยู่ มือที่แม่ตีไปอยู่เลย
ไปกับว่ามาบ้านมาบ้าน
ผู้ที่ถ่ายคลิปให้เราเออเออ
แต่มาเป็นอยู่เยอะตัวโอ้ยวนหัวตี
คุณคุณครูยกเอาสีแผงค่ะ
กำลังโทรหาเพิ่น
<laughs> เพิ่นเดินทาง
ที่ดีเนี่ย
เพิ่นมาเอามาให้คุณครูเฮ็ดอาหารกลางวันให้เด็กน้อยแล้วแต่คุณครูสิ ตาม
แม่อยู่ห่างกัน
ค่ะ
มาแม่ผู้เจนมาพี่
จ้า เพิ่นบ่เห็นพระครู
อันเพิ่นมีอันแม่ครัวเฮ็ดอยู่บ่คะนะ
ไข่
เฮ็ดแนวกิน
ไข่ไหมค่ะ แล้วแต่ บ่ค่ะไข่ดิบ
ไข่ดิบ ให้ไม่ออกตัว
เอาใส่นี่ เป็นนั่งช่วยจะเก็บหลังส่วนเอวให้เนี่ย
เท่าค่ะ
เอาเป็นระเบิด ไปเองด้วยไปเองมา
อืม
เอา
เสีย
ไปเจอของเงินของ
นั่นนั่นกลางกระมังนั่น มาเอาหนังมา
ว่าจะอยู่ห้อง อืม เพิ่นเอาว่าพวก เอฟ ซี เพิ่นส่งเงินมาล่ะเพิ่นให้หลาย เพิ่นให้เอามาทำบุญต่อ เพิ่นเอามาหลายแจกชาวบ้านไปพร้อม
แม่นค่ะ
ได้อยู่ตาราง
นี่
บ่บ่ เอาอยู่ตารางที่ขับอยู่
ครูให้พรน้ำเนี่ยค่ะ
ยังให้ความสุขความเจริญ จะทุกข์จะจน มั่งมีสีสุข สุขภาพแข็งแรงแล้วก็อันตัวเนาะ เที่ยวยังหลาย
สาธุ
รวยหลายกับบ่สบายเลย มั่งมีสีสุขก็พอ
อยู่พออยู่พอกิน
ที่น้องกรุงเทพอยู่เดียวเนี่ย
อ่านี่ ดีครับเนาะ
ดูให้ขอบคุณหลายๆค่ะ
อืม
เราจะมาตลาดมาตลาดตลาด
สงสัยสินอนคือค่ะ
นอนมันครับก่อน
แม่นเพิ่นเดินทาง เศร้า
ปากกาค่ะ
ไป ไปค่ะ คุณครูกลับรถหรอกค่ะสิได้ไปโรงเรียนอื่น
เอาก็มาหลายเสียงเลย
ค่ะก็ให้สีแผง เอาใครลูก
ขอบคุณค่ะลูกขอบคุณค่ะ
<laughs> เอาไข่มาให้เด็กหน่อยลูก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ใครมาแจกคุณครูเอามาทำบุญต่อเอามา อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ อาหารกลางวัน ขอบคุณ
ถือได้ป่ะลูกโอ้ยยายให้หลายแผงเออเอาดีๆนะลูกเอ้ย
ครับให้แม่นี่ลุยแข็งแรงแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ร่ำรวยทุกคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เอาย่าย่อไปเด็กน้อยมันสิรุด มันสิเฮ็ดแตก โอ้ยปวดมือปวดมือ <laughs> ปิดเทอมมือใดค่ะ คุณครูนี่ โอ้สิ้นเดือน เอาอีกย่ายอีกย่าย จ้า
ได้หลายแผงเลย
<laughs> ไปแล้วค่ะ คุณครูสิไปอีกหลายโรงเรียนอยู่ <laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ เอ๊ะ สาม อันนี้ลุยเพิ่นเอามาทำบุญค่ะ
โอ้น่ารัก
เอามาให้โรงเรียนเฮ็ดอาหารกลางวันให้เด็กน้อย <laughs> สวัสดีค่ะ พอดีอัน เอฟ ซี เพิ่นโอนไข่มาโอนเงินมาให้ซื้อไข่ให้ไหว้ปู่มาทานี่นี่ลุยก็เลยเอามาทำบุญต่อให้นักเรียนให้โรงเรียนเฮ็ดอาหารกลางวันให้เด็กน้อยนะคะ
เงินเบิดบ่ครับ
อันให้โรงเรียนละ สิไปซี่หาโรงเรียนพุ่นละค่ะมื้อนี้ก็สิ
มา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 เยี่ยม
สวัสดีค่ะคุณครู
พอดีเลยใส่เนื้อย่างของเจ้าบัดนี้
<laughs> ปิดเทอมมื้อใด
สอบแล้ว
โอ้
สอบแล้วอาทิตย์นี้
โอ้ยโอ้ย นั่นโอ้ย คือเสียเขาในมีแววได้หนิหน่อยนี่แม่นหรือว่านั่น นั่น อืม ถ่ายรูปกับลูกชาย <laughs> เอาย่ายจ้ะเดี๋ยวคุณครูสอบมาแล้ว ถ่ายรูปค่ะ <laughs> อะไรค่ะ ลูกกี้ถ่ายรูปไหมลูก
มาลูกมาเอากล้องนะคะ แม่หนูมา หนึ่งกล้องนี้นะคะกล้องนำอยู่หนึ่งสอง ลูกนะคะหนึ่ง
นี่นะเอาไข่มามอบให้โรงเรียนน้องมากกี้กับน้องไมหมอนค่ะ
นะคะ
หนูถือไปส่งคุณครูบ่ลูก เอามาให้คุณครูค่ะ ทำอาหารกลางวันให้เด็กๆนะคะ พอดีใครอันเพิ่นไหวปู เอฟ ซี โอนเงินมาค่ะไหวปูบ้านนี้ลุยเพิ่นก็เลยให้เอามาแจกโรงเรียนเฮ็ดอาหารกลางวันให้เด็กหน่อย <laughs> ค่ะ ค่ะ เขาดูอีหลีค่ะโรงหวานสาวนี่เที่ยวเขาเที่ยวออก <laughs> ไปค่ะสิเดี๋ยวไปโรงเรียนอื่นกันนะคะคุณครูสวัสดีค่ะ โรงเรียนสุดท้ายค่ะกุศลน้ำใสค่ะ โรงเรียนละสิบแผง โรงเรียนน้อยเท่ากันให้เจ็ดแปดแผงค่ะ เพราะว่านักเรียนก็จะใกล้จะปิดเทอมแล้วเพราะโรงเรียนนี้เขาให้สิบแผง
โอ้ของนี่ลุยโอ้
ขอบคุณค่ะ